เฮ้อเบื่อขี้เดียจังเลยเมื่อไหร่มันจะตายวะถ้ากูเห็นหน้ามันกูจะเอาตีนไปทื่อไปสัตว์
เฮ้ใจเย็นดิเพื่อน นายคิดแบบนั้นไม่ดีนะ นายต้องเป็นคนดีอย่างฉันสิ เออว่าแต่นายพูดถึงใครอะ
ไอตู่
เมื่อกี้กูล้อเล่น
โอ้ยมึงเล่นดีๆไม่เป็นหรอเฮ้ยเดี๋ยวสอน ครับแม่ แม่ก็มาเล่นเองสิ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็จะมาตรวจการบ้านนะคะให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะ
โอเคครับ
มาค่ะพร้อมนะคะ งานคนนี้ก็งามแจ่มมากค่ะคนนี้ก็งามแจ่มคนนี้ก็งามแจ่มคนนี้ก็งามแจ่มคนนี้ก็งามทำไมมึงไม่ทำการบ้านมึงงามแจ่มเลยเตะแม่ง
ครับบนครับ ครับครับ เออครูครับ
คำนี้ก็จบแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนทุกคนทำการบ้านด้วยนะคะขอให้ชีวิตงามแจ่มค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะงามแจ่มคืออะไรวะ
เฮ้ย กูมีอะไรจะท้ามึงอะ
ว่ามา
เอางี้นะ ถ้ามึงพูดคำว่าซึ่งหนึ่งครั้งเนี่ย กูจะเรียกพวกมาตีมึงหนึ่งที มึงจะรับคำท้าไหม
ได้สิ
งามแจ่ม
One hour later.
อ่านหนังสือดีกว่าวิวิชานี้ยากจังเลยสงสัยเราต้องอ่านให้เข้าใจ
A few moments later.
เออเหนื่อยจังเลยเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เมื่อกี้ที่ผมอ่านหนังสือนะ เอ้า